จะมอนตัวไหนก็อ่อนเหมือนกันหมดอะผลพระมันโกง
ขนาดสิบล้านยังเคยโดนผลพระตบเลยฮะ
<laughs>
ถ้าเกิดมาแล้วเดินไม่ได้เจ็ดเก้าก็อย่ามาห้าวกับอาตมา
และคลิปนี้สนับสนุนโดย ที เอ็น แซด Shop ร้านจำหน่ายรหัส Bloxfruit สุดเทพ ร้านดังจาก TikTok ที่มี
อุ้ย
ไอ ดี สุดคุ้มให้เลือกมากมาย มีทั้ง ไอ ดี งบน้อยเล่นสนุกไปจนถึง ไอ ดี สุดเทพพร้อมลุย สนใจ ไอ ดี สุดคุ้มสามารถซื้อได้ที่ ที เอ็น แซด ช็อป ดอท เน็ต หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
คุ้มจัดประหยัดเวลา
เอาล่ะ สวัสดีนะครับ กลับมาแล้วสำหรับ Bloxfruit กับลูกชาย อี พี นี้น่าจะเป็น อี พี ที่เอ่อสามสิบสี่อ่าก็จะต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วนะครับผมที่มีการอ่าทำหมัด Superhuman กันไปเรียบร้อยแล้ว รวมถึงตัวละครของเราตอนนี้ก็เลเวล หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก แล้วนะครับ แล้วก็ mastery ของหมัด Superhuman ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย กว่าๆเพราะฉะนั้นใน อี พี นี้นะครับพี่ก็จะมาเก็บเลเวลต่อจาก อี พี ก่อนเลย แต่ว่า อี พี นี้จะเก็บเลเวลเยอะหน่อยนะ จะเก็บไปถึง สองพัน กันเลยทีเดียว และพี่ก็จะเริ่มเก็บหมัด วี สอง ต่อเลยทุกหมัดเลยนะครับ และก็เช่นเคยวันนี้ก็จะมีลูกชายพี่นะครับผมน้องรีบอร์นมาช่วยเหมือนเดิมเลย จนถึงตอนนี้ก็ยังมีคนถามเยอะมากๆนะครับว่าน้องรีบอร์นกับพี่เนี่ยใช่พ่อลูกกันจริง ๆ หรือเปล่า ก็ต้องขอตอบอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับว่าใช่แน่นอนนะครับผมไม่มีทางที่จะไม่ใช่ ในช่วงแรกของการทำซีรีส์ Blox Fruits กับลูกชายเนี่ยพี่ก็เคยอธิบายไว้ใน อี พี แรก ๆ แล้วแหละว่าเราสองคนเป็นพ่อลูกกันจริงหรือเปล่าทำไมถึงไม่ได้อยู่ด้วยกัน แล้วก็ทำไมพี่ถึงมาเล่น Blox Fruits กับลูกได้ ก็เคยพูดไว้หมดแล้วนะ ถ้าใครสงสัยใครรู้จริงๆ ก็ลองไปหาดูกันได้นะครับ อี พี แรกๆ อี พี หนึ่งถึงสิบ เนี่ยจะพูดเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวพี่เยอะหน่อย และก่อนที่จะเริ่มเข้าสู่เนื้อหาของคลิปใน อี พี นี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณน้องๆก่อนเลยนะครับที่คอมเมนต์ให้กำลังใจกันมาอย่างมากมายนะครับผมบางคอมเมนต์นี่ดีมากๆเลยนะพี่ไปอ่านแล้วพี่แบบโอ้ประทับใจมากนะครับก็กดหัวใจให้กับคอมเมนต์กำลังใจดีๆนะครับผมต้องขอขอบคุณมากๆ จริง ๆ แล้วการทำคลิปนี่มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ แต่ก็เป็นเพราะกำลังใจจากน้องๆนี่แหละที่ทำให้พี่กับน้องรีบอร์นนะครับผมอยากจะทำคลิปออกมาให้ดูกันอีก น้องรีบอร์นก็มาดูแล้วก็มาอ่านคอมเมนต์ของพี่ๆด้วยนะครับผมใครที่อยากจะคอมเมนต์หรืออยากจะฝากกำลังใจให้น้องรีบอร์นเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะเพราะว่าน้องอ่านหนังสือออกนะครับเนี่ยเอาละเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหาของคลิปกันเลยดีกว่า เนื้อหาวันนี้ก็จะเป็นการเก็บเลเวลนะครับผมจาก หนึ่งพันแปดร้อย กว่าๆไปจนถึง สองพัน เลยทีเดียวแล้วก็เราจะทำหมัดสายฟ้า วี สอง ด้วยนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปในวันนี้กันนะครับก็ขอกำลังใจจากน้องๆนะครับด้วยการกดไลค์และกด Subscribe ให้พี่ด้วยนะ ถ้ากดไลค์กดติดตามกันแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับเอาละครับผมวันนี้พ่อตั้งใจเป็นอย่างยิ่งว่าเลเวลจะต้องถึง สองพัน
ได้เลยฮะ
แล้วก็ตอนนี้เรามีหมัด Superhuman สุดเท่แล้ว
พ่อครับ
ครับ
อีกหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเวล
อ่า
ครบสองพันฮะ
ไม่ยากโอเคครับก่อนอื่นเราไปสุ่มผลกันก่อนดีกว่าโอเคไปสุ่มผลกันก่อนเลย
โอเคครับ ต่อแถว ต่อแถว
ต่อแถวเลยต่อแถวเลยเอาละครับให้ลูกก่อนเลยพอให้ให้ลูกก่อนเลยมีสูตรไหมมีสูตรไหม
มีครับ เปิดปิดฮาคิสิบครั้ง สอง สาม
สิบเลยเหรอ
สี่ ห้า
อืม
หก
อือฮึ
เจ็ด
อือหือกว่าจะครบ
แปด เก้า สิบ
โอ้โห ต้องได้ผลดีแน่เลย
ผีดาบคู
สูตรดีๆอย่างนี้
เปิดเผา
เฮ้ย ปวดเผาด้วยเหรอ
เดี๋ยวชูพร้อมกันครับ
ได้เลย เปิดปิดเท่าไหร่นะ
ฮะเปิดปิดสิบครั้งครับ
สิบ โอเค มา
โอ้โห
โบะเข้าให้
สิบ
เฮ้ย ลูกได้อะไรครับ หนึ่ง สองสาม
สองสาม
ผลงู
กินแล้วครับกินเลย
นี่นี่พอได้นี้
นี่
นี
ดีกว่าผมอีก่อะ
ตอนนี้พ่อเลเวล หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม ครับผม ต้องไปเก็บเลเวลตรงไหนเอ่ย
อืมอืมอืมเดี๋ยวผมว่าเรามาทำ quest ของไอ้กระต่ายตรงนู้นก่อนไหมฮะ
กระต่าย ตรงไหนอะ นั่นเหรอ
พันแปดร้อยนะผมจำได้นิดนิดตังหงิดตังหงิด
นี่ไง นี่ไง ห้าสิบตัว ได้อุ้ย
ไปครับไม่ใช่เรื่องยาก
โอ้โห รีบอลได้ อี พี สองร้อยห้าสิบล้าน แล้วก็เงินอีกหนึ่งแสน เดี๋ยวพ่อ
อืม
พ่อใส่หมวกปาร์ตี้ก่อน นี่เพิ่มไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์
แล้วก็เติมคูณสองด้วยครับ เดี๋ยวพอเวลตันผมจะพาพ่อไปทำโมจิตื่น
เฮ้ย ได้ โมจิพ่อก็เล่นเป็น คอมโบคอมโบ
แต่ว่าต้องมีกระจกนะฮะกระจกเศษกระจกที่ drop จากคาตาคุริวีตื่นนะฮะวีสองนั่นเอง
วีตื่น
ผลนี้ผมไม่ได้ใช้มานานแล้วนะเนี่ยใช้ครั้งล่าสุดน่าจะตอนเมื่อมันสัปดาห์ที่แล้วพ่อได้กี่ตัวแล้วครับ
สามสิบเจ็ดครับ
ไวมาก แล้วก็อีกหนึ่งตัวสุดท้าย
ห้าสิบ โอ้โห อี พี ห้าร้อยยี่สิบห้า ล้าน
ได้กี่เวลครับ
อุ้ยได้มาเท่าไหร่วะ บ้า
บวกมันกี่เวลวะแปดเวล
โห จริงๆ quest มันให้ อี พี สองร้อยห้าสิบ แล้วก็พอกดคูณก็เป็น ห้าร้อย แล้วก็หมวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พรีเมียมอีก สิบเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น ห้าร้อยยี่สิบห้า ล้าน
โอ้
อู้ ไปทางไหนเนี่ยหลงทางนะเนี่ย
แค่ลากก็พอลากมากไม่พูดเยอะ
บอกแล้ววันนี้เราเอาจริง เก็บเวลจริง
พ่อได้ skill สองหรือยัง
ทันเดอร์ครับ โอ้โห
อู้พ่อครับเดี๋ยวพอมัดมา superhuman พ่อครบสี่ร้อยเดี๋ยวผมจะพาพ่อไปทำอิเล็กโตวีสองด้วย
ได้เลยครับ สุดตึงต่อยรอ
สุดหล่อต่อยตึง
พันแปดร้อยยี่สิบหกแล้วครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มที่ area สองนะครับผม
เอ้า ไปได้แล้วเหรอ
พอถึงตรงนี้พ่อรีตัวมันจะได้ว่าไปเกิดแมนถ้าเราจะได้ไม่ต้องเดินไกลฮะ
อ๋ออ๋อ
รีมาแล้วพ่อ ผมรออยู่หน้าแมนชั่น
อืม
พ่อครับพ่อดูแอดมินค่าห่วงแอดมินเกมนี้สิฮะ
ก็แจ๋วดีนะ แต่ว่าพ่อกดคูณอยู่อะดิ
แนะนำให้ฟาร์มตรงนี้ถึงหนึ่งพันห้าร้อยเลยครับไอหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเลยครับผมจริงๆมันมี quest สองด้วยนะครับพ่อแต่ว่าผมไม่แนะนำให้ทำเพราะว่ามันเดินไกลเกินไปอ่ะเออ
และช่วงเวลาเก็บเลเวลอย่างจริงจังก็มาถึงนะครับผม น้องรีบอร์นเขาก็พาพี่มาเก็บเลเวลตรงเอ่อซากปรักหักพังอะไรสักอย่างนี่แหละ ก็จะเก็บตรงนี้ยาวๆเลยนะครับผม เก็บ quest ไปเรื่อยๆ น้องรีบอร์นก็บอกว่าไม่ต้องย้ายไปไหนนะครับ เพราะว่าตรงนี้ monster มันเกิดเยอะ ส่วนจุดที่สองเนี่ยได้ อี พี เยอะกว่าก็จริงนะครับ แต่ว่า monster มันเกิดน้อยแล้วก็ลากยากนะ ด้วยความที่พี่เชื่อมั่นในตัวอาจารย์รีบอร์นแบบสุดหัวใจนะครับผม แล้วก็จะเก็บเลเวลกันตรงนี้เนี่ยแหละ เป้าหมายที่พี่ตั้งไว้ก็คือเก็บเลเวลให้ตันนะครับผม เก็บหมัดให้ครบแล้วก็เดี๋ยวไล่เก็บดาบต่อ ดาบเล่มไหนที่ดีดาบเล่มไหนที่โหดเนี่ยเดี๋ยวพี่จะเก็บให้หมดเลยนะครับใครที่ติดตามกันมาก็น่าจะรู้นะครับว่าพี่ไม่ได้โม้แน่ๆพี่ทำจริงนะครับผมก็เห็นมีน้องๆหลายคนแนะนำมาแบบนี้นะคือตัวพี่จะพยายามอ่านคอมเมนต์ตลอดนะครับว่าน้องคนดูคนไหนเนี่ยเขาแนะนำอะไรดีๆมาให้พี่ก็จะพยายามหามาโดยจะให้น้องรีบอร์ลูกชายพี่นี่แหละเป็นคนพาไปทำนู่นทำนี่หานู่นหานี่นะครับดังนั้นถ้าใครมีคำแนะนำดีๆสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมพี่ทำตามแน่นอนถ้ามันดีจริงนะก็ตามใจคนดูครับคนดูอยากจะดูอะไรก็ทำให้ดูหมดอะไม่ว่าจะเป็นผลเสือเก็บเวลหนึ่งถึงเจ็ดร้อยสุ่มผลล่าเจ้าหนึ่งร้อยตัวเปลี่ยนผลทุกห้าสิบเลเวลอะไรเงี้ยพี่ก็ทำมาหมดแล้วนะครับตามใจท่านผู้ชมขนาดไหนก็คิดดูแล้วกันอย่างนี้ต้องกดไลค์กด Subscribe ให้พี่แล้วล่ะและเดี๋ยวถ้าครบ สามแสน sub พี่ก็จะมีเซอร์ไพรส์ให้กับน้องรีบอร์นอีกนะครับเนี่ยซึ่งตอนนี้ตัวน้องรีบอร์นเองก็ไม่รู้นะครับว่ามีเซอร์ไพรส์อะไรรออยู่ก็จนกว่าจะ สามแสน sub แล้วนะเอาล่ะตอนนี้เราก็ตั้งหน้าตั้งตาเก็บเลเวลมากๆนะครับผมแบบตั้งใจสุดๆพี่อาจจะต้องตัดทิ้งบ้างบางช่วงเพราะว่าการเก็บเลเวลบางทีมันก็นานเกินไปจริงๆเดี๋ยวน้องๆจะเบื่อซะก่อนนะสิ่งที่ทำให้พี่รีบเก็บเลเวลได้ขนาดนี้นะครับก็เพราะว่าน้องรีบอร์นเนี่ยอยากจะได้คู่หูไปล่าค่าหัวด้วยพี่ก็เลยมีแรงผลักดันในการเก็บเลเวลมากๆนะครับผมอยากจะตันเร็วๆแล้วล่ะเพราะหลังจากเลเวลตันแล้วก็ต้องมาไล่เก็บไอเทมโหดๆอีกแล้วก็ไหนจะต้องฝึก step ในการล่าค่าหัวอีกโอ้โหมีอะไรอีกเยอะแยะเลยน้องรีบอร์นก็รอพี่มานานแล้วนะครับนี่นี่สามสิบกว่า อี พี แล้วนะเนี่ยลองย้อนกลับไปดูตอน อี พี หนึ่งสิพี่ยังเป็นแบบไอเด็กหัวเบคอนกระจอกงอกง่อยอยู่เลยก็ได้ท่านอาจารย์รีบอร์นนี่แหละครับที่คอยสั่งสอนมา <laughs> นอกจากจะเป็นลูกแล้วยังเป็นเพื่อนนะครับผมแล้วก็เป็นอาจารย์ของพี่ด้วยได้เล่นเกมกับเขานี่บอกเลยว่าไม่มีเหงาเลยนะครับผมทำ quest ไปฟังเพลงไปฟังเขาบ่นไปโอ้โหเยอะแยะมากมายตัดภาพมาอีกทีพี่ก็เวลพันเก้าร้อยกว่าแล้วอ่ะคิดดูดิแล้ววันนี้เขาก็มีเพลงมีมีมาแบ่งปันพวกเราอีกแล้วและครั้งนี้พี่ก็เอามาแบ่งให้น้องๆฟังกันด้วยเอาเชิญครับ
ซูเปอร์ไอดอลดูดีเศร้าต้องไว้ เมื่อใดยังเว้าตรงไม่มียังเยไอรู้อาริวตู เดอเชตรงไม่มียังเช
เฮ้ยพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ดแล้วครับไปเร็วไปเร็วไปเร็ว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 
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปรีบไปรีบไปรีบมาเลยครับให้มาตรงหน้าเมนชั่นนะครับแล้วก็ไปทางสีนี้เลยนะครับแล้วพอถึงสองแยกปุ๊บก็ไปทางซ้ายเลยครับ
Okay.
คุยกับใครเนี่ย
<coughs> คุยกับคนดูครับ
อ๋อ จะมอนตัวไหนก็อ่อนเหมือนกันหมดอะผลพระมันโกง
ขนาดสิบล้านยังเคยโดนผลพระตบเลยฮะ
<laughs>
ถ้าเกิดมาแล้วเดินไม่ได้เจ็ดเก้าก็อย่ามาห้าวกับอาตมา เดี๋ยวพันเก้าร้อยห้าสิบผมจะพาไปตีบอสที่ตียากที่สุดในเกม
บอสอะไรครับ
Beautiful Pirate ครับผมถ้าตีคนเดียวเวียนว่ายตายเกิดอยู่นั่นแหละ
มันโหดขนาดนั้นเลยเหรอ
อย่างผมเนี่ยถ้าไม่ใช้พระนี่ผมก็ตายเป็นว่าเล่นเลยนะตัวนี้แหละที่ drop ดาบฟลอเรนติโน่อะครับ มารับ quest บอสฟลอเรนติโน่ก่อนครับโหพ่อแล้วตัวเนี้ยได้เงินอย่างเยอะ
เฮ้ยรวยเละ
ถ้ามีคูณสองนี่หนึ่งแสนเลย
โอ้โห เอาไหนอะ
ห้าหมื่นถ้ามีเงินคูณสองก็หนึ่งแสนนะครับ เข้า warp เนี่ยประตูตรงเนี้ย
เดี๋ยวขอดูหน้าตาก่อน
ค่ะ
เฮ้ยมันมาแล้ว
นี่ครับ ชิวๆเหมือนนิวยอร์ก
อ่ะฮะ
โอโซโล มีสองร่างนะครับลืมบอก
โอ้นี่มีเพลงประกอบด้วยเหรอเนี่ยไหนไหนลูกทำเพลงประกอบเวลาตีบอสดิ
ดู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 อืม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 ตุ้ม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  ตุ้ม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 
เฮ้ย
โอเค
จบแล้วจบแล้ว <laughs> มันก็ไม่ได้ตึงอะไรนี่ครับลูกเพราะเรามันคู่หูไงเรามันตึงเกินต้าน ไปเวลต่อไปเวลต่อเร็วอีกนิดเดียวก็ สองพัน แล้วอีกนิดเดียวก็ สองพัน แล้ว
โอเคครับเปลี่ยนเป็นหมัดอิเล็กโตเดี๋ยวเราทำอิเล็กโต วี สอง กัน
อ่ะได้ครับสุดหล่อตามบัญชาเลย
เอออันนั้น V อันนั้นหมัดขาดำ วี สอง ครับใจเย็นพี่
ตัวนี้เหรอ
ตัวนี้ฮะ
โอ้โห
เอาให้มัดครบสี่ร้อยครับผม
Mother finger Mother finger where are you
Here I am here I am how do you do
เฮ้ย
พ่อครับผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง
ครับ
มีนักเรียนคนหนึ่งพ่อส่งเสริมให้เรียนให้เรียนถึงปริญญาเรื่องดาราศาสตร์แต่ว่าพ่อจบแค่ป สี่ วันหนึ่งพ่อชวนลูกชายไปตั้งแคมป์แล้วตอนกลางดึกพ่อก็ปลุกลูกให้มองบนฟ้ามันมีอะไรลูกก็บอกมันมีดาวครับมันเป็นพันล้านพ่อก็ตบหัวลูกโบ๊ะบ้าเต็นท์เราโดนขโมย
<laughs>
พ่อครับไปฟาร์มเกาะใหม่ได้แล้วครับ
อ๋อเหรอ
พ่อจะขี่เรือไปหรือคุณพ่อจะวับไปฮะ
ลูกเอาประตูลูกเอาประตูมารับพ่อแล้วพ่อกดคูณอยู่ครับ
โอเคครับ
เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ ทรงมอฮอปเอา มีบอสเดี๋ยวเอาพ่อกลับไปเหลือมอนตัวหนึ่งเนี่ย
อ้าว
เอากลับไปที่เดิม
Daddy finger Daddy finger where are you พ่อครับผมเจอผลเกิดพ่อ ผลแอปเปิ้ล
<laughs> เฮ้ย
เก็บได้ด้วยนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
มีอีกสองผลก็คือผลกล้วยกับผลสับปะรด
จริงเหรอมันมีอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอ
ใช่ฮะ
บ้าแต่พาพ่อกลับไปตีมอนก่อนได้ไหม โอเค ไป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 ้
เย พ่อครับ
ครับ
พ่อรับ quest หนึ่งแล้วคุณพ่อมาตรงนี้ครับผมจะสุ่มกระดูกโชว์
เฮ้ย ชื่อ quest แบบ Reborn Skeleton น่ะโครงกระดูกเกิดใหม่
Reborn ใช่ reborn ก็แกแปลว่าเกิดใหม่ไงฮะพ่อเคยบอกความหมายผมอยู่นี่นาข้ามาลุ้นให้ผมหน่อยผมจะสุ่มได้อันนี้ไหมที่เสกบอสเคียวสาธุมีต้องพันเก้าร้อยเก้าสิบ bone
ครับ
สุ่มสิบครั้งก็ห้าร้อยโวน
อืม
มันให้ อี พี คูณสองมายี่สิบนาทีแล้วนะเนี่ย
อือ
ยี่สิบนาทีเลยนะคุณพ่อไม่ต้องใช้ Robux ด้วย
ครับผม
เม้นหนึ่งร้อยเจ็ดแปดเงินอีกหมื่นหนึ่ง
ครับ
คูณสองแล้วนี่ครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย
ลูกอยากได้ของดี ลูกก็ต้องร้องเพลงอ่ะ ลูกก็น่าจะรู้
Daddy finger, Daddy finger, where are you?
อืม
Here I am, here I am, where do you do?
เฮ้ย
Daddy finger, Daddy finger, where are you?
เฮ้ย
Here I am, here I am, what do you do?
เฮ้ย
นี่จะหมดแล้วนะครั้งสุดท้ายอ้าวหมดแล้วโอ้
ได้อะไรมา
ห้าร้อยบนผม
ห้าร้อยโบน
ผมได้คุณมาครึ่งชั่วโมงฮะ
ไม่เป็นไรลูก แปลงร่าง
เงินอีกหนึ่งแสนแล้วก็เงินม่วงอีกสามร้อย
ไม่ว่าเพราะออกไปได้ลูก
คุยกับหลุมศพครับคุยกันตอนไอ้คุยตอนกลางคืนครับมันจะได้โบนครับอันที่สองเอาไว้ทำกีตาร์ครับ
อ๋อด้าบุ๊กเหรอครับ
ครับ
โอ้ย มอนลากง่ายดีว่ะ โครงกระดูกตัวนี้น่ารักเลยอ่ะ ตัวเล็ก
ตัวเล็กๆเหมือนผมตอนเด็กเลยอ่ะ อ๋อพ่อครับวิธีทำกีตาร์บุ๊คคือต้องรอ full moon ด้วยครับ
ๆ อยากได้กีตาร์บูมอ่ะ เดี๋ยวพ่อจะไปกดให้มันเสียงดังสนั่นหวั่นไหว
แล้วก็ใช้ห้าร้อย bone ครับสองร้อยห้าสิบ ectoplasm แล้วก็ dark fragment หนึ่งแล้วก็ fragment อีกห้าพันทำยากไหมเพราะว่า
พ่อไม่รู้พ่อไม่เคยทำ
ผมให้ทายไงว่าทำยากไหม
ยากครับ ยาก
แค่วัตถุดิบก็ยากแล้วอะภารกิจก็น่าจะยากเหมือนเดิม
ใช่ไหม
พ่อครับมา Electro เท่าไหร่ละครับ
สี่ร้อยสองครับ
อืมทำภารกิจเลยไหมครับ
เออ เวลสองพันค่อยทำครับ
เดี๋ยวครับเนี่ยตอนนี้ผมจับเวลาอยู่เนี่ยครึ่งชั่วโมงตอนนี้ผ่านไปหกนาทีแล้วฮะ
อยากจะรู้แล้วสิว่าหมัดอิโต วี สอง มันเท่แค่ไหน
<laughs> แค่รูปร่างก็โคตรเท่แล้วครับพ่อ
เอ้ย spoil นี่หว่า
ผมไม่ได้ spoil ผมแค่บอกลูก
สองพันแล้วครับ
พ่อมานี่เร็ว
มันเหลือคูณอีกเก้านาทีอะดิ
โอ้เราทำไม่ถึงหนึ่งนาทีคุณพ่อ
ใช่หรอ ไม่ถึงหนึ่งนาทีอ๋อ
ไปก่อน
ได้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  แล้วกลับมาเวลที่เดิมหรอ หรือว่าไง
ครับเวลที่เดิมครับแต่ว่าน่าจะเป็น quest สอง
อืม แป๊บนึง เพราะเจอผล
แอปเปิล
ผลเสือ
ผลแอปเปิลคือผลที่ตึงที่สุดในเกมแล้วคุณพ่อรู้ปะ
มันกินได้ไหมนี่
แอดมินเท่านั้นที่กินได้ นี่ครับ เอ็น พี ซี อยู่ตรงนี้
อ๋อ ไอ้นี่ ไอ้หูแหลมนี่หรอ
รับ quest ครับรับ quest เสร็จยังครับถ้าพอรับ quest เสร็จปุ๊บผมพาวับไปแมนชั่นดี
ไป
สามสองหนึ่งไป เดินเข้ามาครับ เดินเข้ามา
เย้
แล้วก็กลับไปคุยกับมันอีกรอบครับ
โอ้โห
คราวนี้ไปถึงแล้วรีตัวเลยนะ
ได้
รีตัวครับ
Okay.
ดีทำไมอ่ะ
มันไกลครับผม รีตัวเลยฮะ
Okay.
อย่างนี้แอปเปิลพ่อก็หายดิ
โห เก็บใหม่ก็ได้ครับพ่อ
<laughs>
ยังมีทั้งสองผลที่โกงๆอ่ะ
ผลอะไร
ผลกล้วยกับผลสับปะรดอ่ะ
<laughs>
โคตรเท่
เอ้ยสามล้านของพ่อและอีกห้าพันเงินม่วง
ถือครับ ถือ ถือ
ฮึบ
เอ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ยโอ้โหวูฟเวอรีนวูฟเวอรีนวูฟเวอรีน
พ่อลองแปลงแล้วแอมพ่อพ่อลองทำบั๊กดูเลยครับ
Okay.
<laughs> ไป <laughs> เฟี้ยวจริงเฟี้ยวจริง
นะครับไปฟาร์มกัน ตึงจัด
ตึงชาโอ้เฟี้ยวเฟี้ยวจริงเฟี้ยวจริง
ข้อเสียคือตีแล้วไปข้างหน้า
ไม่เป็นไรลูก
แต่ว่าคอมโบอย่างดีเลยพ่อ
โอ้โหแล้วโอ้มัดพึ่งมัดขึ้นรัวมัดขึ้นรัวโอ้โหเฟี้ยวจัด
skill แรกก็เท่แล้วอะพ่อ
มองอะไรไม่เห็นเลยตอนนี้ <laughs> ทั้งทั้งมาร์ททั้งหมัดอะไรเนี่ยมันดูตีเร็วขึ้นนะใช่ปะเฮ้ยมันตีเร็วขึ้นอ่ะเออมันตีเร็วมากเลยเฮ้ยแจ๋วว่ะเท่ว่ะเฮ้ยน่าใช้เลยอ่ะ
ใช่ฮะ ดีขึ้นเยอะเลยอะ พ่อลองพ่อได้ skill แรกยังฮะ อยากเห็น skill แรกที่พ่อกดใช้อะกดให้ดูหน่อยฮะ
Okay.
อืมมันกดค้างได้นะคะพ่อ
เอาเหรอออกมาจะขวดรัวๆใช่ไหม
ครับตีเจ้าได้
อ๋อเพราะว่าพ่อเจอหมัดโปรดแล้วว่าหมัดนี้หมัดโปรดพ่อเลยเอาล่ะครับตอนนี้เราก็ทำภารกิจของเราสำเร็จลุล่วงแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเก็บเลเวลให้ถึง
ทุก skill
สองพัน แล้วก็การทำหมัดสายฟ้า วี สอง นะบอกเลยว่าใช้เวลานานมากๆนะครับผมใช้เวลาจริงๆก็ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงเลยล่ะถ้านับตั้งแต่ช่วงเปิดคลิปเลยนะแต่ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยสำหรับ Bloxfruit กับลูกชาย อี พี นี้น้องรีบอร์นก็ดูมีความสุขแล้วก็รู้สึกว่าจะภูมิใจด้วยนะที่พาพ่อมาทำหมัดทำอะไรอย่างนี้ได้เขาก็คอยนำเสนอคอยแนะนำตลอดเลยอ่ะน่ารักมากเลยซึ่งตอนนี้พี่ก็พยายามเก็บ mastery ให้กับหมัดสายฟ้าหรือหมัดอิเล็กโต วี สอง นะครับผมส่วนตัวนี้ชอบหมัดนี้มากๆเลยนะมันเท่มากๆเลยนะครับผมให้อารมณ์แบบว่าวูฟเวอรีนมากๆมันทำให้พี่รู้สึกว่าอยากมีสีฮาคิจังเลยอ่ะเวลาแปลงร่างกรงเล็บเราจะได้เป็นสีต่างๆด้วยนะครับอย่างของน้องรีบอร์นเองก็เป็นสีแดงนะเท่มากไว้ว่างๆเดี๋ยวพี่จะไปหาสีฮาคิมาใช้นะเนี่ยก็ถือว่าตัวละครของเราเนี่ยได้มีการพัฒนาขึ้นอีกขั้นหนึ่งแล้วต่อไปพี่ก็จะไล่เก็บหมัด วี สอง อื่นๆอีกนะครับแล้วก็รวมถึงหมัด God Human ด้วยระหว่างทางพี่ก็จะเก็บเลเวลไปเรื่อยๆนะครับผมหวังว่าอีกไม่นานเลเวลเราก็จะตันแล้วล่ะเส้นทางการผจญภัยของเรานี่มันช่างยาวนานเหลือเกินต้องขอขอบคุณกำลังใจจากท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมนอกจากลูกชายพี่แล้วก็มีพวกเรานี่แหละที่คอยให้คำแนะนำแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะแล้วพี่ก็ขอให้กำลังใจน้องๆทุกคนนะครับที่กำลังเก็บเลเวลกันอยู่นะครับผมว่าไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะครับผมค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะเงาเงาเบื่อเบื่อก็เข้ามาดูคลิปของพวกเรานะครับผมหวังว่าจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนได้และ อี พี หน้าเราก็จะมาผจญภัยกันต่อนะครับผมแล้วต้องบอกเลยว่า มีเซอร์ไพรส์อีกแล้ว เอาละครับสุดท้ายนี้ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับความสนุกแบบนี้เรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe ให้พี่นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่และน้องรีบอร์นได้เรื่องราวสนุกๆยังมีให้ดูกันอีกเยอะหลาย อี พี เลยแหละยังไงก็กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับและที่สำคัญสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมพี่อ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็กดหัวใจให้ตลอดเลยนะสำหรับคอมเมนต์ที่ดีนะครับผมสำหรับ อี พี นี้พี่และน้องรีบอร์นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไปพักผ่อนก่อนเพราะว่าเก็บเลเวลมาหนักหน่วงเหลือเกินพวกเราก็อย่านอนดึกแล้วนะครับเพราะช่วงนี้ใกล้สอบแล้วนี่ใช่ไหมเพราะงั้นก็นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับผมอย่าลืมเป็นเด็กดีนะครับ
ลองพีพีเล่นกันจริงๆสักนิดนึง
ถ้าลูกอยากจะโดนพ่อตบขนาดนั้นแล้วก็เดี๋ยวพ่อจัดให้ครับ
อ้าวได้
<laughs>
อันนี้อยู่นอกคลิปใช่ไหมครับพ่อ
ก็มาดีครับ คันๆว่ะเฮ้ย ไม่พ่อตีลูกไม่โดนอ่ะโดนละ โอ้ยอะไรเนี่ย
จงรับไปซะคอมโบ
โอ้
จงรับไปซะเขาเคยบอก
อะไรเนี่ยนี่มาที่ไหนเนี่ย
อุ้ยได้ค่าหัวเฉย
<laughs>
โอ้
ได้เท่าไหร่
เจ็ดพันหนึ่งร้อยสามห้าครับโคตรน้อยฮะ
โคตรน้อยด้วย
เพราะ